ช่วงนี้ครับช่วงชิดดาวนั่นเองครับแต่ก่อนที่จะไปจะเจอคุณผู้ชมนะฮะผู้โชคดีที่เป็นแฟนคลับของแบมบี้เนี่ยนะครับก็อย่างที่บอกตอนต้นรายการว่าโอ้โหมีคุณผู้ชมส่งข้อความมาทักทายมาถามฝากเราฝากผมโตโต้เนี่ยมาถามแบมบี้เยอะมากๆจริงครับก็พยายามคัดมาให้เยอะที่สุดนะอ่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลาเริ่มเลยแล้วกันนะครับเป็นคำถามที่ส่งมาทาง เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สี่ สอง แปด หก สาม นั่นเองครับนะฮะเขาถามฝากมาถามว่าถ้าแบมบี้มีโอกาสได้เล่นละครอยากเล่นกับนักแสดงคนไหนเพราะอะไรครับ
ก็จริงๆแล้วก็เล่นกับใครก็ได้ค่ะคือไม่มีไม่ไม่ไม่เจาะจงค่ะก็แล้วแต่ผู้ใหญ่เห็นสมควรดีกว่า
อืม นี่ตอบกว้างมากครับดีมากครับจะได้งานยาวๆนะฮะแล้วบทบทบทถนัดบทประมาณประมาณยังไงบ้าง
นางร้ายก็ได้ค่ะแล้วคือแล้วแต่จริงๆค่ะ
อืม นางเอกก็ได้นางร้ายก็ดีใช่ไหมโอ้โหกว้างมากจริงครับรับไปพิจารณาอยู่นะครับผู้ใหญ่นะครับคำถามต่อมาครับเสียใจไหมที่มีคนแอนตี้เราทั้งๆที่เราแค่มาทำตามความฝันอืม
ก็ไม่เสียใจค่ะคือ
อืม
ไม่รู้จะเสียใจไปทำไมก็เราก็ต้องรู้หน้าที่ของเราค่ะว่าเรามาตรงนี้เพราะอะไร
อืม
ค่ะ
เยี่ยม สุดยอด เห็นแบมบี้บอกว่าสนิทกับบูนมากที่สุดประทับ ประทับจะประทับอะไรประทับใจอะไรในตัวบูน
อ๋อค่ะ พี่บูลเป็นเป็นผู้ใหญ่ค่ะคือความคิดพี่เขาเป็นผู้ใหญ่แล้วก็เป็นที่ปรึกษาที่ดีค่ะแล้วก็
อืม
take care ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเขาเป็นคนที่เป๊ะเนาะเขาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ
เนียบ
strict เออระเบียบหรืออะไรสักอย่างเพราะวันนั้นที่เข้ามาพูดคุยกันดิวก็เมาเละเลยบอกว่าแบบพี่บูนนี่เขาจะวางทุกอย่างในชีวิตเขาไว้แล้วว่าต้อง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 ทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้จะไม่หลุดออกจากนั้นอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ไหม
ค่ะ
อืมแล้วก็เหมือนเป็นพี่ใหญ่เป็นผู้ใหญ่ ในบ้านในหมู่ the star เก้าทั้งหมดเออนะฮะ นะฮะอันต่อมาเขาบอกว่า ดูแบมบี้เป็นคนโก๊ะโก๊ะมีเหตุการณ์อะไรโก๊ะโก๊ะฮาฮาที่นึกทีไรก็ขำทุกทีมาเล่าให้ฟังไหม มีไหม
ถ้าถ้าตอนที่อยู่ในบ้านเดอะสตาร์ก็ บัมบี้นี่โดนเดี๋ยวก็ตกบันไดเดี๋ยวก็ตกเวทีโดนเวทีข่วนเดี๋ยวก็
โดนเวทีข่วน
เดินชนโต๊ะ แบบตรงตรง
เวทีลูกแมวนะ
ขอบ ขอบบันไดอะมันก็เจ็บมันแบบมีแบบปิ่มๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อเดินแล้วไปแฟบ
ตลอดเลยค่ะรอยเต็มตัวเลยค่ะ
อืมเป็นเพราะเพราะว่าเรา
ซุ่มซ่ามด้วยค่ะแบบแป๊บนึงก็เอาอีกแล้ว
อืม
ชนโต๊ะโต๊ะวางอยู่เงี้ยค่ะก็เดินไปชนมันเองก็ไม่ได้ไม่รู้
ไม่ อืม อืมโมโหไหมโมโหไหม
อ๋อไม่ค่ะเจ็บ
<laughs> ก็คือเราก็ไม่ไม่ทันระวังคิดอะไรเพลินอะไรอย่างนี้เออนะฮะอ่ะเป็นโก๊ะจริงๆด้วยแล้วก็
ค่ะ
อาหารที่แบมบี้ชอบทานที่สุดคืออะไรอืม
ส้มตำปูปลาร้าค่ะ
บอกเยอะๆเลยแฟนคลับจะได้ซื้อมา
ส้มตำปูปลา
ส้มตำปูปลาร้าใส่เส้นขนมจีนได้ไหม
ปลา ปลาร้าใส่ค่ะชอบ
อ้าวโอ้ยตำซั่ว
ตำแตงก็ชอบค่ะ
ไอ้ยะอ่าอะไรอีกครับเผ็ดไหม
เผ็ดค่ะ
โอ้
แล้วไก่ย่างพวกอาหารนี่
โหแจมไม่ได้ละ
ได้เลยค่ะ
อาหารอีสาน
ชอบมาก
ไก่ย่างไก่เหลืองไก่ได้หมด
คอไก่ย่างคอหมูย่าง
น้ำตก
ค่ะ
อ่าต้มแซ่บ
อืมใช่ทุกอย่าง
อืม อ่อม อ่อมได้ไหมอ่อมอ่อมกินได้ไหม
อ่อมไม่ค่อยทานค่ะแต่ว่าทานได้เหมือนกัน
อ๋อเพราะทานเผ็ดได้อยู่แล้วใช่ไหมฮะครับผมแล้วก็ข้าวเหนียวสองห่อด้วยนะฮะ <laughs> สั่งเลยแล้วกันนะอ่ะอีกตั้งหนึ่งคำถามครับการขึ้นคอนเสิร์ตครั้งไหนของแบมบี้ที่รู้สึกว่าทำได้ดีที่สุดและสนุกที่สุดนี่เขาฟังมาถาม
คอนเสิร์ตรักจับใจค่ะตอนที่เป็น วีคโจทย์เพลงเพลงเพลง
วีละครเอ้ยเพลงละครเวทีใช่ไหมทำไมฮะ
ใช่ค่ะ ชอบเพลงค่ะความความหมายดีแล้วก็ได้เต้นแล้วก็คือทุกอย่างลงตัวมากๆเลยค่ะชอบสนุกท่าเต้นสนุก
อืม อืม ซึ่งผมมองว่าโจทย์ละครเวทีเนี่ยน่าจะยากที่สุดของทุกวีคเลยนะเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ ร้องอย่างเดียวคือมันผนวกทุกศาสตร์เลยเนาะใช่ไหมละครเวทีเนี่ย
ค่ะ
ทั้งร้องทั้ง acting เพราะว่าการเคลื่อนตัวการอะไรอย่างเงี้ยมันมีความหมายไปหมดแล้วก็เป็นกับเพลงแล้วก็มีการพูดอะไรอย่างงี้ด้วยเนาะใช่ไหมมีเดียลองไหมแบบ
พูดพูดพูดไม่มีค่ะ
ไม่มีใช่ไหมก็คือแบบร้องเป็น feel แบบละครเวทีลงมานี้เลย
ค่ะ
อ๋อชอบอันนี้ที่สุดรู้สึกว่าเป็นเราที่สุด
ใช่ค่ะ ค่ะ
โอ้โหวันนี้แบมบี้มาทีเดียวได้กว้างเลยละครเวทีด้วยนะครับคุณผู้ใหญ่ครับผม
เออ
ละครเวทีแบมบี้ก็ได้นะครับผมอ่ะก็ว่ากันไปครับนี่ก็เป็น เอส เอ็ม เอส ที่ส่งมายังมีเยอะกว่านี้อีกนะเดี๋ยวยังไงผมค่อยๆทยอยหยิบมาถามเรื่อยๆแล้วกันเนาะแบมบี้เนาะแต่ว่าตอนนี้นี่นะฮะคุณผู้ชมผู้โชคดีสองท่านครับมารออยู่นานแล้วนะฮะเดี๋ยวเชิญไปพบกับเขากันเลยดีกว่าครับอ่าไหนเข้ามาได้เลยครับเข้ามาได้เลยครับ
ค่ะ
ระแวงมาหน้าระแวงชาวบ้านชาวบ้านทักก็ยังกลัวไม่กล้าเข้านะฮะอ่ะมาทักทายพูดคุยกันหน่อยครับชื่ออะไรกันบ้างครับ
ชื่อมอสครับผม
คุณมอสนะกับ
ครับผม
สุกัญญาจ้ะ
คุณพี่สุกัญญานั่นเองครับโอ้โหเรียกว่าเลนส์วัยต่างกันมากเลย <laughs> อ่ะก็เดี๋ยวก่อนจะมาพูดคุยครับเราต้องมีเกมให้ร่วมสนุกกันหน่อยละกันเป็นเกมเขาเรียกว่ามาทายใจของแบมบี้กันครับนี่แล้วก็ถ้าตอบถูกได้เร็วครับสองข้อได้ปุ๊บ เลิกเล่นเกมนี้แล้วก็ให้โอกาสได้พูดคุยอยากถามอะไรถามได้เต็มที่เลยเพราะฉะนั้นต้องพยายามตอบถูกให้เร็วที่สุดนะฮะแล้วก็ให้ได้สองข้อเร็วที่สุดว่างั้นเถอะนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นรับอุปกรณ์ไปเลยครับนี่แบมบี้อันหนึ่งนะครับแล้วก็
ค่ะ
คุณพี่กับน้องมอสนี่หนึ่งอันครับแล้วก็ช่วยกันคิดช่วยกันเขียนเลยครับเกมนี้มีชื่อว่าเกมรู้ใจกันนั่นเองครับนะฮะก็เขียนเขียนด้านขาวเลยครับเขียนด้านขาวนี่นะฮะอันนี้ปากกาของแบมบี้
อ๋อ
เดี๋ยวผมก็จะ พูดว่าสมมติว่าแบมบี้ชอบกินอะไรระหว่างข้าวไข่เจียวกับกะเพราอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ให้แบมบี้เขียนคำตอบไว้แล้วก็คุณพี่กับน้องมอสก็ช่วยกันคิดแล้วก็รีบเขียนนะครับแล้วก็เปิดหันหน้ามาพร้อมกันถ้าตอบตรงกันนะทายใจของแบมบี้ถูกอย่างที่ผมบอกครับสองข้อได้ปุ๊บ ให้คุยเต็มที่เลยทีนี้นะฮะเกมนี้เลิกเลยทีเดียวแต่ถ้าไม่ได้ก็ต้องถามไปเรื่อยๆนะอ่ะมาที่คำถามแรกกันเลยดีกว่านะครับ ถามว่าแบมบี้ เรียนเทควันโดได้สายอะไรระหว่างสายแดง กับสายดำครับ นี่ แบมบี้ต้องเขียนระวังนะเดี๋ยวมอสแอบดู
อืม
สายแดงกับสายดำครับนี่มาลองทายกันดูนะฮะว่าแบมบี้เรียนเทควันโดได้สายอะไร สายอะไรเก่งสุดนะดำ
ค่ะ
อ๋อแดงนี่คือ basic
ก็รองลงมาจากดำ
อ๋อแล้วถ้าเก่งสุด สายขาว
โอ้อันนั้นเพิ่งเริ่มเลย
อ๋อครับผม ดูเลยฮะเขียนเสร็จแล้วใช่ไหมฮะเดี๋ยวหันหากล้องพร้อมกันเลยนะครับหนึ่งสองสาม
นี่
แวบ สายดำครับโอ้โหถูกต้องเลยฮะคำถามแรกครับเก่งมากเลยเดียวค่รับสายดำนะเป็นยังไงครับไอสายดำเนี่ยช่วยขยายหน่อยได้ไหมฮะสำหรับใครที่ไม่รู้เรื่องเทควันโด
นี สายดำคือตอนนั้นแบมบี้ก็เรียนมาสักพักหนึ่งคือมันต้องมันประมาณ
อืม
เกือบสิบสายประมาณ
อ๋อ
สายที่สิบอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
ก็มาจากตั้งแต่ขาวไปเหลืองเขียว
อ๋อเขาแต่ละสายเขาจะมีสีบอก
ใช่ค่ะ
ลำดับขั้น
ใช่ขึ้นไปถึงจนถึงดำคือสุดท้าย
อ๋อ เหรอโอ้นี่คือแบมบี้
ดำแล้วก็จะมีแบบเป็นขีดขีดต่อไปอีกอะค่ะถ้าเรียนต่อ
โอ้ยก็คืออย่างนี้ถ้าผมแบบ กวนแบมบี้ไปเรื่อยแล้วแบบแบมบี้โมโหนี่คือเข้าคอได้เลยใช่ไหมเพราะเขาเตะสูงใช่ไหมแบบเอเทควันโด
ค่ะสูงเหมือนกัน ค่ะ
โอ้โหเออเล่นยากแล้วเว้ย <laughs> อ้าวข้อแรกถูกเลยครับเร็วมากครับมาข้อที่สองกันดีกว่าฮะ
นี่
มารู้ใจกันข้อที่สองครับพระเอกที่แบมบี้ชอบมากมาก
มา
เขาคือใครครับระหว่าง คุณเคนภูภูมิกับพี่เคนธีรเดชครับเคนภูภูมิกับเคนธีรเดชคนไหนที่แบมบี้ปลื้มสุดๆคือแบบว่าต่อให้ คนใดคนหนึ่งในสองคนนี้ที่แบมบี้ปลื้มมากเนี่ยมากระชากกระเป๋าแบมบี้แบมบี้ก็ไม่เทควันโดใส่
เออ
เคนภูภูมิชื่อเหมือนกันเลยนะ แล้วหล่อเหมือนกันด้วย ทำไมแม่ผมไม่ตั้งชื่อผมว่าเคน แต่ก็น่าไม่ได้ เคนภูภูมิ กับเคนธีรเดชครับ นะเขียนเสร็จยังครับเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวผมให้สัญญาณหาพร้อมกันเลยนะฮะหนึ่งสองสาม แฟ
อืม
บ เคนภูภูมิโอ้โหถูกต้องเลยครับแม่สมแล้วที่เป็นแฟนคลับแบมบี้นะฮะตอบถูกหมดเลยครับแม่สุดยอดเลยนะฮะเดี๋ยวถามแบมบี้ก่อนที่ให้นะทั้งมอสแล้วก็คุณพี่เนี่ยถามแบมบี้แบบเต็มๆนะครับทำไมเป็นพี่เคนภูภูมิครับ
พี่เขาน่ารักดีค่ะเวลาเวลาแสดงออกมาแล้วพี่ก็ว่าพี่เขาแสดงได้ดีมาก
ชอบการแสดงของพี่เขา
ค่ะ ใช่ค่ะ
นั่นเองครับถ้าได้เจอหน้าตัวเป็นๆอยากจะบอกอะไรพี่เขาครับ เจอกันแบบกระจะกระจะสองคนเลยสองต่อสองเลย หรือว่าจับเข้าล็อกทุ่ม
อ๋อไม่ใช่
<laughs> ด้วยความเคยชินมีอะไรอยากจะบอกพี่พี่เคนนะถ้าเดินเจอหน้า
ก็พี่เขาน่ารักค่ะแล้วก็แสดงเก่งก็ก็คงชมค่ะชมพี่เขา
อืมนะมีถามไหมแบบ จัดฟันที่ไหนอะไรเงี้ยพี่เคน
อ๋อไม่ พี่ค่ะ
อ่าแม่ตอบเร็วเกินไปครับเรียกว่าทีมงานเราใจหายเลยเดียวงั้นอีกสักข้อหนึ่งแล้วกันนะขออีกสักข้อแล้วกันครับ อ่าอีกสักข้ออีกสักข้อนะดูข้อที่น่าสนใจนี่ แม่มาข้อนี้ครับ อันนี้เป็นคำถามแถมแล้วกันนะเวลาเหลือฮะ <laughs> ถามว่าแบมบี้จะหมดตังค์ หรือว่าเสียเงินเนี่ยไปกับเรื่องอะไรมากที่สุดระหว่างหนึ่งเสื้อผ้าหน้าผมกับสองของกินครับนี่ลองเดากันดูว่าไลฟ์สไตล์แบมบี้ตอนที่เราดูอยู่ที่บ้านเดอะสตาร์เนี่ยเขาน่าจะแบบ
แต่ไม่ชอบให้เธอไกลต่อเวลา
เวลา ออกไปใช้ชีวิตเขาจะเสียเงินไปกับอะไรมากสุดแบมบี้เขียนเลยครับระวังมอสแอบดูด้วยนะ
สักนิด ได้ไหม
เออ
อยู่แค่วันฉันจะคอย take care จะคอยเอาใจอะไรที่เธอต้องการ
เสื้อผ้าหน้าผม กับของกิน นี่ อันแรกก็น่าสนใจนะ อันที่สองก็
อยู่ต่อนานๆอยู่ต่อนานๆอยู่ต่อนานๆฉันมันนิสัยไม่ดี
มันก็ก็เป็นทางของผู้หญิงด้วย กิน ดีนะครับที่คุณผู้ชมหรือว่านะฮะคุณมอสกับคุณสุกัญญาเนี่ย ใช้เดากันเลยครับมีบางเทปนี่ แขกรับเชิญเขาเรียกว่าอะไรอะคุณผู้ชมทางบ้านมาใช้อาศัยดูว่าเดอะสตาร์เราเขียนยาวหรือเขียนสั้นนะ <laughs> แต่เดาแต่เดาเขียนตามมาวะโอ้นี่เนี่ยอ่ะเขียนเสร็จแล้วครับเดี๋ยวหันหากล้องพร้อมกันเลยนะฮะหนึ่งสองสามแป๊บ เอาวันนี้ไม่ตรงแล้วครับมาอันนี้ไม่ตรงแล้วทำไมพี่สุกัญญาคิดว่าแบมบี้น่าจะเลือกของกินฮะ นะพูดใส่ไมค์เลยครับ
ก็เขาเป็นคนที่ชอบชอบทานนะคะ
อืมตอนที่เราดูอยู่ใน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 บ้านเดอะสตาร์ใช่ไหม
ใช่
ว่าพอกล้องตัดมาปุ๊บอ่ะแบมบี้ทานอีกแล้ว
ค่ะแล้วก็แบบอยู่อยู่ในบ้านเหมือนกับจะแบบดูธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ค่อยแต่งตัวอะไร
อืม อ๋อก็คิดว่าไม่น่าจะไปหมดเงินกับเรื่องนั้นนะฉีกไปซะอย่างนั้นอ่ะแบมบี้ครับทำไมกลายมาเป็นเสื้อผ้าหน้าผมซะอย่างนั้น
ค่ะ
เป็นคนชอบช้อปปิ้งค่ะชอบแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คือในบ้านเดอะสตาร์ก็คือชอบ
อืม
ของกินค่ะแต่ว่าข้างนอกแล้วชอบเสื้อผ้าค่ะเป็นคนไม่ค่อยทานเท่าไหร่ค่ะข้างนอก
อ๋อ อืม อ๋อ อยู่ในบ้านไม่มีมันไม่ใช่ห้างเนาะ
แต่ข้าง อยู่ในบ้านไม่มีอะไรทำค่ะกินอย่างเดียวเลยค่ะ
<laughs> นะฮะอ่ะนี่ก็ไม่ถูกไปแต่ว่าได้ตรงตามที่เราวางกติกาไว้แล้วสองข้อนี้เป็นคำถามแถมนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอ่ะสุดยอดนะครับตอบถูกแต่สองข้อแรกสมแล้วที่เป็นแฟนคลับนะอ่ะเดี๋ยวคืนอุปกรณ์ได้เลยไม่ต้องลบฮะ
อ่า
อ่าตรงนี้เดี๋ยวเปิดโอกาสให้นะครับพี่สุกัญญากับมอสเนี่ยถามแบมบี้ได้เต็มที่เลยครับว่าอยากถามอะไรที่เราอยากรู้ที่เราติดตามเขามานะฮะแต่ว่าตรงนี้ผมขอถามก่อนเลยแล้วกันว่ามอสทำไมถึงชอบ
ครับ
แบมบี้ครับอืม
ก็พี่เขาเต้นเก่งครับน่ารักสวยด้วยฮะ
อืม
เขายิ้มแบบ มีเสน่ห์ฮะ
อืมดูอยู่บ้านแล้วแบบโอ้โห
Yeah.
แบมบี้แจ่มเลยทีเดียวนะฮะของพี่สุกัญญาครับ
ใช่เลยพี่ แจ่ม
ขอบคุณค่ะ
ชอบชอบอะไรในในในแบมบี้ครับ
คือน้องเขาน่ารักแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติดีค่ะ
อืม
แล้วก็สวย
อืมก็เลยประทับใจเลยนะฮะอ่ะตอนนี้
<chuckles> ค่ะ ใช่
ขอบคุณค่ะ
ว่ากันไปนะครับมาเรื่องของคำถามกันบ้างครับอยากถามอะไร เจาะลึกอะไรยังไงนะฮะ <laughs> วันนี้พิเศษได้ใกล้ชิดกันแล้วถามเต็มที่เลยครับเริ่มที่มอสก่อนเลยก็ได้ฮะ
ก็อยากจะถามว่าสเปคหนุ่มในฝันของพี่แบมบี้อะต้องเป็นยังไงครับผม
เคนภูมิภูมิไง
เดี๋ยวก่อ
<laughs> เพิ่งตอบเมื่อกี้
น <laughs> ก็
ตัดเคนออก สเปค
ชอบผู้ชายที่ take care ดูแลดีค่ะชอบ
อืม
คนที่รู้ใจเข้าใจในการทำงานของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าแบมบี้ค่อนข้างคือชอบทำงานก็เลยอยากให้เข้าใจด้านเวลาด้วยค่ะ
อืม
อืมครับผม
อืมเป็นคนที่แบบว่าชอบ working เป็นอารมณ์ working woman
ค่ะ
จะไม่ไม่ชอบแบบว่ามาจุกจิกจ้อแจ้ตลอดเวลาอะไรอย่างนี้นะเพราะว่าบางทีแบบเราทำงานเราก็อยากเต็มที่กับการทำงานมาเดี๋ยวทำงานเดี๋ยวก็ไลน์มาอีกแล้วทำอะไรอยู่ทำงานไงประมาณเนี้ยนะมา
ค่ะ ชอบคนตลกด้วยค่ะชอบแบบคลายเครียดให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะตลกขี้แซว
เอา เออใส่แว่นด้วยไหม
ไม่ใส่ค่ะไม่ใส่ไม่ใส่
จบจบตรงนี้ครับผมนะฮะต่อที่พี่สุกัญญาเลยครับ
นี่ครับ
ก็ อยากจะถามว่าเห็นเป็นคนชอบเที่ยว
อืม
ค่ะ
ก็เลยอยากจะทราบว่าเออมีสถานที่ที่ใดที่ที่ยังไม่เคยไปแล้วก็คิดว่าอยากจะไปเที่ยวที่นั่น
อืม
แล้วก็เอ่ออันไหนอีกอันหนึ่งที่เคยไปแล้วแล้วก็อยากจะไปเที่ยวซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ค่ะ
พบเลยทีเดียว
อยาก
เอาที่ในฝันก่อนที่ที่อยากไปยังไม่เคยไปสักที
ในฝัน ในฝันอยากไปเกาหลีค่ะกับญี่ปุ่นชอบสองประเทศนี้ค่ะ
ทำไมฮะ ทำไมเป็นเกาหลีกับญี่ปุ่น
ดูน่าไปมากเลยค่ะเห็น เห็นในกวนมึนโฮค่ะทำให้อยากไปเกาหลีมาก
อื
แบบ
ม
ทั้งอาหารทั้ง
อืม
แฟชั่นเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนญี่ปุ่นก็เป็นของแบบน่ารักน่ารักค่ะก็อยากไป
อืม
ลองช้อปปิ้งดูแล้วก็อากาศดีด้วยค่ะ
เนาะโอ้โหเรียกว่าชอบเสื้อผ้าหน้าผมอย่างแบมบี้ มีพันหมดพันมีหมื่นหมดหมื่นนะผมว่าไปเกาหลีญี่ปุ่นจริงๆจริงๆขนาดผมไม่ชอบช้อปปิ้งผมไปเกาหลีญี่ปุ่นนี่ยังแบบถลุงเละเลยอะเพราะว่าเสื้อผ้าเขาแฟชั่นมาแล้วสถานที่ที่เคยไปแล้วนี่แล้วประทับใจอยากกลับไปซ้ำอีกอืมที่เที่ยวมีที่ไหนบ้าง
ไม่ใช่ไม่ใช่เลย ไม่ อเมริกาค่ะ
โอ้โห
คือเคย
เกินขอบเขตผมแล้วล่ะ
<laughs>
เกินเกินขอบความรู้แล้ว
แล้วพี่เคยไปอยู่ค่ะเคยเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่นั่นค่ะแล้วก็ชอบ
อ๋อ เอ เอฟ เอสใช่ไหมนักเรียนแลกเปลี่ยน
บรรยากาศ อีเอฟค่ะ
อ๋อเรียบร้อย
<laughs>
เกินขอบเขตอีกแล้วครับผมอ่ะต่อเลยครับผมอเมริกา
ชอบชอบอากาศค่ะแล้วก็ชอบคนค่ะคนที่นั่นแบบ เป็นกันเองมากๆค่ะแล้วก็คือตอนนั้นที่แบมบี้ไปคือก็ภาษาอังกฤษยังไม่แข็งมากแล้วก็คือเขามีน้ำใจช่วยสอนอยากได้อะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องการอะไรอะไรอย่างเงี้ยจะพาไปนู่นไปนี่เพราะว่าไปที่นั่นก็ไม่มีรถค่ะเขาก็ช่วยขับไปให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วยแนะนำ
อืม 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 อืม
พาไปเที่ยวที่นู่นไปเที่ยวที่นี่อะค่ะเที่ยวนี่หมายความไปเที่ยวแบบสวนสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมเออที่นู่นเขาน่ารักนะโอ้เคยไปเคยไปโบกโบกรถเขาก็ให้ขึ้นนะ เออแต่ว่าลงแล้วเขาก็กินเงิน ก็ใจดีไปอีกแบบหนึ่งครับผมไปตอนนั้นไปแบมบี้ไปอยู่จังหวัดอะไรเออรัฐเลยว่ะรัฐรัฐอะไรฮะ
ไปแคนซัสค่ะ
แคนซัสครับผมเลยขอบเขตครับผม
อยู่ตรงกลางเลยค่ะก็ ค่ะ
อืมอ่าแต่อเมริกาเป็นเมืองที่น่าอยู่มากเพราะว่า คนที่นู่นเขาจะถือเรื่องของสิทธิ กันค่อนข้างมากเขาเชื่อเรื่องกฎหมายเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับพี่สุกัญญาน่าไปครับเพราะว่าแบบ เขาเรียกว่าเขาไม่กลัวตำรวจอ่ะเขาไม่มีเรื่องอิทธิพลไม่มีเรื่องอันธพาลสักเท่าไหร่เขาก็จะแบบว่านับเรื่องเขาจะ จะแต่ละบ้านก็จะอ่านกฎหมายกันค่อนข้างเยอะอะแล้วก็แบบว่ารู้สิทธิ์ของตัวเองว่าออกไปเราจะทำอะไรเราจะใช้สิทธิ์อะไรได้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ค่อนข้างมีระเบียบค่ะ
ใช่นะผมเคยเจอหัวพักที่ที่ แอล เอ ลาสเวกัสนะไม่ใช่ร้อยเอ็ดนะฮะ ข้างโรงแรมผมอ่ะเป็นถนนที่มีรถจอดแล้วดันวิ่งได้เหลือเลนเดียวทั้งนั้นที่มันวิ่งสวนกันได้แล้วมีรถมาเจอกันตรงกลางครับ แล้วเขาลงมาเถียงกันไม่ถอยให้กันเพราะว่าเขาก็ถือสิทธิ์ว่าเขาใช้ถนนนี้ร่วมกันเขาเข้ามาพร้อมไม่รู้ว่าใครเข้ามาก่อนแต่แบบ เขาจะนึกภาพออกว่าว่าแบบ
ค่ะ
ก็ฉันใช้สิทธิ์ฉันเข้ามาแล้วอะอะไรอย่างเงี้ยเออเท่ดีว่ะ
<laughs>
เป็นบ้านเราก็ เออแค่นั้นละดีครับ แต่ไม่ชอบอยู่เรื่องเดียวคือที่อเมริกาคือ ไม่มีที่ฉีดก้น
โอ้ใช่หนูก็ไม่ชอบเหมือนกัน
เออเนี้ยหนักมากครับถ้าพี่สุกัญญาไปต้องพกแก้วน้ำพกขวดน้ำไปด้วยเขาไม่มีจริงๆพี่แล้วผมแบบเคยอยู่เจ็ดวันนี้แทบจะเดินถามฝรั่งถ้าพูดได้เนี่ยจะถามทุกคนเลยว่าแบบ มันไม่แห้งกันแล้วไง <laughs> ลากกันปืดปืดปืดเลือดออกนะเนี่ย อ่ะหมอต่อครับผมหลุดเลอะเทอะไปละมาหมอถามต่อ
ก็อยากจะถามว่าตอนที่พี่ประกวดพี่กลัวคณะกรรมการคนไหนที่สุดครับผม
อืม
กลัวค่ะจริงๆแล้วไม่
พี่โจพี่เพชรพี่ม้า
ไม่กลัวเลยค่ะแต่ว่าถ้าโหดสุดน่าจะเป็นพี่เพชรค่ะเพราะพี่เพชรหน้านิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆทั้งสามท่านใจดีหมดเลย
อืม อืมคือ คือเวลาเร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 าหลุดจากโชว์ตรงนั้นแล้วเนี่ยที่พี่โจพี่เพชรพี่ม้าเขาคอมเมนต์แล้วเนี่ย ลงมาจากเวทีอยู่ในบ้านนี่มีโอกาสได้เจอกับพี่ๆเขาไหม
ไม่มีค่ะจะมีหลังโชว์ค่ะ
อืม
พี่ๆสามท่านก็จะมากอดมาให้กำลังใจใช่ค่ะ
เขามาคุยอ๋อก็คือหน้าจอเขาก็ต้องทำหน้าที่ของเขาเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการตรงนั้นนั่นเองเนาะนะฮะพี่สุกัญญาบ้างครับ
เอออยากจะถามว่า คือน้องแบมบี้เป็นคนที่แบบดูแล้วสดใส <coughs> สดใสร่าเริงน่ารักอะไรเงี้ย เคยมีบ้างไหมว่าบางครั้งเนี่ยเออแบบรู้สึกเสียใจหรืออะไรอย่างเงี้ยบางอย่างท้อใจอะไรเงี้ยมีเราใช้คติอะไรในการเตือนใจตัวเราเอง
อืมให้มันผ่านเหตุการณ์
ค่ะ ใช่
ร้ายๆตรงนั้นไปหรือว่าเหตุการณ์ที่มากดดันเราอะไรเงี้ยอืม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็ เป็นคนไม่เครียดเพราะว่าคือ มาตรงนี้จริงๆก็เจอกระแสแต่ว่าคือมันไม่มาตรงนี้เพื่อคือทำเพื่อคนที่เรารักอะค่ะส่วนมากจะมองว่า เรายังมีคนที่เรารักอยู่กลับไปก็คือคุยกับท่านเวลาเครียดก็คุยกับท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคือเวลาคุยกับท่านแล้วก็สบายใจก็เลยไม่ไม่เป็นคนไม่คิดมากค่ะสบายสบาย
อืม อืมเป็นการขอขอเออเขาเรียกอะไรอ่ะ คุยกับคนที่เรารักเพื่อได้กำลังใจดีๆจากตรงนั้นนั่นเองเป็นเป็นกำลังใจมาต่อยอดให้เราได้ต่อสู้กับเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาเนาะอารมณ์ประมาณนี้นั่นเองครับแม่เวลาตรงนี้หมดแล้วครับยังอยากให้พี่สุกัญญากับคุณมอสเนี่ยถามอยู่เลยว่าเชื่อว่าคงมีคำถามอีกเยอะมากที่อยากจะถามนะแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหลังไมค์กันแล้วกันนะครับแหมมีโอกาสได้มาใกล้ชิดกันตรงนี้แล้วแล้วก็ยังไงพิเศษตรงนี้ก่อนจะไปเบรกกันครับก็นี่แบมบี้ครับ
ค่ะ
เซ็นรูปถ่ายของแบมบี้ให้กับนะฮะคุณมอสกับพี่สุกัญญาเอาไปเลยเป็นที่ระลึกด้วยในวันนี้แล้วก็วันนี้ขอบคุณนะฮะพี่สุกัญญาคุณมอสมากๆนะครับที่เข้ามาพูดคุยกันนะฮะแล้วเดี๋ยวยังไงตรงนี้เดี๋ยวเราไปเบรกกันสั้นๆแป๊บหนึ่งครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้ายใครที่เกิดราศีสิงห์โดยเฉพาะในช่วงต้นปีแล้วก็ตลอดทั้งปีนี้มาเช็คกันครับว่า
ได้เลย ขอบคุณค่ะ
ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักกับหมอช้างนั่นเองฮะกับช่วงเจาะดวงนั่นเองครับตอนนี้ไปพักกันสั้นๆอีกสักครู่ครับ
ดอกจันหนึ่งสองสามสามชวนคุณโหลดเพลงฮิตละครดังเพลงแทนความรู้สึกจากละครคู่กรรม
ชาตินี้ให้เราเกิดเป็น
โหลดได้ทั้งเสียงรอสายเพลงเต็ม เอ็ม วี และริงโทน โหลดสูงสุดลุ้นรับกรอบรูปพร้อมลายเซ็นจากบี้สุกฤษฎิ์และหนูนาส่งฟรีถึงบ้านตั้งแต่วันนี้ถึงเก้าเมษายนนี้เท่านั้น
ช่วยเราได้ไหม
ดอกจันหนึ่งสองสามแกรมมี่ได้หมดเลย
หากคุณมีปัญหาชีวิตกดดอกจันสี่เก้าเก้าแปดไม่ว่าจะเรื่องไหนเรามีคำตอบให้
ตกงาน
อย่าตกใจครับ ในเดือนหน้าดวงคุณจะมีข่าวดีเข้ามาแน่นอน
แฟนทิ้ง
ใจเย็นๆครับ ลองเช็คดวงเรื่องความรักดูสิครับ
ค้าขายไม่ขึ้น
ลองจัดฮวงจุ้ยใหม่สิครับ
อยากลงทุน
เรียนต่อ
สุขภาพไม่
อยากมี
ทุกปัญหามี
ดี
ลูก
ทางออก โทรดอกจัน สี่เก้าเก้าแปด รู้ก่อนแก้ไขได้กับผมทศพรศรีตุลา